เพิ่งมา เซตระบบอยู่ลืมดูเวลาหาลากอาชิบหายละ สวัสดีครับทุกคน แชร์กันไปนะ ใน Facebook แชร์กันไปนะจ๊ะ ดูด้วยกันเลยใช่วันนี้ดูด้วยกันเลย มาวันนี้มา พังก็พังด้วยกันวันนี้ อ้าว ถือว่าเป็นช่วงเวลาของเอเวอร์ตันนะ คู่เซนเตอร์ของเอเวอร์ตันวันนี้เป็น ไมเคิลคีนกับเยรี่มีน่านะครับเอาครับเอเวอร์ตันฟรีคิกขวาอีกรอบ เปิดเข้ามาแล้วได้มอง ไมเคิลคีนเด็กเก่าจะเล่นกูแล้ว อุ้ยเสียวแวบเลยครับ ฝั่งซ้ายอ่ะยังไม่ค่อยได้ แมนยูอ่ะ วันนี้เป็นมักซิยาวกับลุคชอนะ บูโน่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เฟสเปิดคาวัดดี้โอ้โห บ่งแล้วครับแต่ติดเซฟจอแดนพิกฟอร์ดโอ้โห ยังไม่ได้แมนยูยังไม่ได้เอามาใหม่ยัดซ้ายอีกทีก็โดนเขาเคลียร์ออก ลุคชอดีดมา แม่แต่บอลมันยังไม่เชื่องเท้าครับ แล้วเฟสอ้าวแล้วเฟสไปจะไปปล่อยออกแล้วเสียบอลแล้วก็ต้องไปทำฟาวล์เขาปะโถเอ้ยทีดเพื่อนข้างหลังอยู่สองคนจะบังบอลทำไมไม่คืนไปแล้ว อ้าวเอเวอร์ตันทุ่มไม่ดี บุกต่อเว้ยแมนยู เอ้ย สวยสวยสวย แก้มาดีแก้มาดี มาร์ซิยาวเล่นกับลุคชอใช้ได้ครับวันนี้ ดูกระตือรือร้นดีนะมาอ้าวไอ้เฟสโอ้โหไอ้เวน แล้วมึงจ่ายไปให้เขาได้ยังไงเนี่ยเฟสมึงชอบเป็นอย่างเงี้ย แล้วเอเวอร์ตันมาแล้วทีนี้เสียบอลกลางทางอารทาวเส้นจ่ายออกริมเส้นแล้วเขาหักเข้ามาแล้วซลมอนลอนดอนยิงติดบล็อกโหไอ้เฟสไอ้เวน เอเวอร์ตันมันแก้ได้แล้ว แอนโทนีกอร์ดอนครับให้มาเดมาราเก กลับมาที่แอนโทนีกอร์ดอนแล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแหมดีที่ไปติดบล็อกครับ เอาแมนยูไหวไหม แก้มาได้ครับบูโน่ ให้มาก็ อะไรวะวันนี้ทำไมให้แล้วยิงเต้าหูยเกือบครับเดเกอา โอ้โหไป แมนยูไปเสียบอลกลางทางแล้วเป็นเดมาลายเกอีกแล้วครับ เก็บตกบอลที่เสียได้แล้วไปยิงเกือบหายครับเดเกอาโอ้โห หลวงพ่อเดกูโชว์อิทธิฤทธิ์อีกแล้วครับ ดาวรุ่งเจอทีมเราแจ้งเกิดทุกคนจริงๆช่วงนี้ไอตอนเซาท์แฮมป์ตันก็เกิดใช่ไหมแบ็คอ้าวไอสัตว์แล้วมาอีกแล้ว เอเวอร์ตันอันดอร์ทาวเซนเจอกับวารานทาวเซนเปิดเข้ามาแล้วดับเบิลไลเกะโอ้ไม่ใช่ครับเป็นดูกูเล่ยิงติดบล็อกอีกแล้วโอ้โห สรุปมึงเล่นบ้านใครครับเนี่ย สวัสดีครับพี่อ้น คิดว่าเป็นยังไงครับเกมนี้ก็ครึ่งแรกก็เอเวอร์ตันดีกว่าครับ เอเวอร์ตันดีกว่าเยอะ นะครับ เห็น line up วันนี้แล้วปวดหัวเลยเฮ้ยบูโน่หลุดเข้ามาบูโน่ตรงกลางแล้วให้อองโตนี่ยิงเรียบร้อย 1-0 ไอ้หมากยิงได้แล้วโอ้โหเกมไม่มีหาอะไรแต่ได้ประตูเว้ย โอ้โห เอายิงสวยยิงสวย ยิงสวยยิงสวยยิงสวย ปรบมือปรบมือปรบมือ เอาแล้วมาแล้ว เอเวอร์ตันมาแล้ว4-4 Family Game เอเวอร์ตันล็อกหลบมาคนหนึ่งโอ้โหแล้วจุดโทษหรือเปล่าไม่ใช่เหรอตกใจสัตว์นึกว่าจุดโทษ มึงก็ชี้มือซะเนาะไมเคิลริเวอร์ เตะมุม เปิดมาเสาแรกไม่มีใครครับเอเวอร์ตัน สีน้ำเงินเต็มไปหมดอ้าวแล้วเฟส แย่งได้ไหมโอ้เฟสเอ้ยเฟสไปเสียบอลอีกแล้วแล้วดูกูเล่ขึ้นมา ดูกูเล่หลบมาได้แล้วเติมมาแล้วครับอันดอร์ทาวเส้นเรียบร้อยเลยเฟสไอ้เฟสเฟ่เอ้ย มึงทำอะไรของมึงวะเฟส เฟสทำอะไรอ่ะ แล้วเสียแบบนี้แบบโอ้โหย เนี่ยครับจากเตะมุมเขาเคลียร์มาได้ แล้วคนที่เข้าบอลถึงก่อนคือเฟสแล้วไปแตะแล้วโดนเขาปั๊มจะไปปั๊มเขาอีกทีโดนเขาชนกระเด็น แล้วเขาขึ้นมาแค่3คนครับดูกูเร่หลบมาได้แล้วให้มาเท้าเส้นไม่มีใครเหลือแล้วก็เรียบร้อยเดเคอาร์บอกกูจะรับยังไง โอ้เฟสไปเสียบอลง่ายๆแล้วไปชนเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วดูครับดูกูเร่4คนเอาไม่อยู่ เท้าเส้นมาก็ไม่เหลือครับเรียบร้อยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาโรนโดลงต่ำมาลากเองโรนโด ให้ซานโช ตัวหลบมาได้แล้วซานโชแล้วให้โรนโดช่องนี้ยิงโอ้โหไม่ได้อู้ย ซานโชไปเองซานโชแล้วให้มาสวยบูโน่เปิดด้วยซ้ายโอ้โหผ่านหน้าประตูไปหมดแต่ยังมีวานบิทตั้งป้อมเปิดกลับเข้ามาในเขตโทษมงอีกทีก็ไม่ตรงครับบูโน่โอ้โหแล้วเหมือนจะหัวกระแทกกันอะไรหรือยังไง อีกคนเจ็บหัวอีกคนเจ็บขาถามจริงมึงไปโดนกันยังไงครับ ไม่ไหวละ ไปฉี่ก่อนเดี๋ยวมาเอา iPad ไปด้วยเดี๋ยวมานะแป๊บนึงนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ภาคสดขนาดไปฉี่กูไม่ได้ใช้ไวเลสไง เอา10 นาทีสุดท้ายทุกคน อุ้ยซานโชสวยหลุดมาทางซ้ายอีกคนเดียวซานโชป้ายมาปอกบาปั่นลูกนี้ข้ามคานโอ้โห เอาเอเวอร์ตันเปิดมาเอาลอนดอนมงตั้งได้ เอาให้ดีนะ อย่ามาเล่นอะไรกันฮาๆกันตอนนี้นะเกมรับบัว วันบีท บูโน่นั่นไงสัตว์เสียบอลหน้าประตูตัวเองจนได้ดูกูเล่เปิดเข้ามาโอ้โห มึงเป็นอะไรกันวะวันนี้ เตะมุมเอเวอร์ตัน เปิดมามงเคลียร์มาได้ครับวารานแถว2ยังเป็นของเขาเอาแล้วเขาไปจับบอลยาวเอายังได้กอดฟี่ให้มาแล้วเดวิดโล่งๆแล้วปาดมาล้ำหน้าหรือเปล่า ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำโอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้าครับล้ำหรือเปล่า ถอนลงมาหมดแล้ว ถอนลงมาหมดโอ้โหวานบิดมึงยืนหาพ่อมึงเหรอ เฮ้ยแต่ลูกจ่าย เหมือนล้ำ ลูกจ่ายเป็นเดวิดเหมือนล้ำใช่ไหมล้ำโอ้ยรอดไปเฮีย อ้าวป็อกบาเปิดมาถึงไหมถึงซานโชเอาบอลลงได้เอาครับซานโช คืนหลังมา ให้ชอ ป็อกบากลับมาที่ซานโชอีกรอบซานโชจะหลบอดทาวเซน แต่ยังไปไม่ได้ครับ พยายามจะเล่นอยู่ทางฝั่งซ้ายเนี่ยครับแมนยู อยู่กัน3คนป็อกบาซานโชชอไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนครับ โดลงมาต่ำ ให้วานบิท คืนมาแม็กทอม ถึงป็อกบาแหมจะกระดกเร็วก็ไม่ได้แต่จังหวะ2บูโน่ ยังได้อยู่ ให้วานบิทเปิดมาในกรอบเขตโทษก็โดนมงเคลียร์ป๊อกบาคนเดียวไม่ยิงให้โดตอกส้นมาแล้วซานโช เบา หมดแล้วครับ ทดเจ็บหมดแล้ว ทดเวลาบาดเจ็บหมดแล้วอยู่ที่ไมเคิลโอลิเวอร์ครับแล้วประเด็นคือบอลมันจะกลับไปอยู่ที่เอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันจะได้ทุ่มเข้ามา เอเวอร์ตันทุ่มยาวมาเราหม่งคืนได้แล้วบอลยังไปอยู่ที่เอเวอร์ตันอีกเอาซานโชจ่ายขึ้นหน้ามาจ่ายขึ้นหน้าให้ใครครับ เอาลินเดเลิฟ ได้ไหม ออกมาด้านข้างกรีนวูดเปิดยาวขึ้นมาป๊อกบาหม่งตั้งไม่ได้ป๊อกบาเก็บได้ไหมแล้วหมดเวลา โอเคทุกคนแค่นี้แหละเดี๋ยวไปเจอกันหลังเกมหงผีซียมปึกนะ แม่งเซ็งยิบหายเลยคราวหน้าเจอกันใหม่ เล่นดีเปลี่ยนออกเล่นกระจอกให้อยู่ครบ90 นาที ไปแล้วเจอกันหงผีต่อ